สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer สำหรับในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการฟาร์มก้อน Night Essence หรือจะเรียกว่าก้อนดำก็ได้ ซึ่งไอ้ก้อนนี้จะได้ drop มาจากไอ้ตัว Reaper นะที่เป็นไอ้ตัวยมทูตที่ปรากฏอยู่ในโซนของ Security เท่านั้น จากคลิปก่อนนั้นที่เราได้สอนวิธีการหาไอ้ก้อนดำจะมาสอนวิธีการที่คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าจะเป็นการฟาร์มที่มีขั้นตอนที่เยอะกว่าคราวก่อน หลังจากที่สามารถ craft ไออุปกรณ์เลเซอร์ทั้ง 4 ชนิดที่ได้ ได้แก่อันนี้ Laser Emitter Laser Power Converter Laser Reflector Laser Flame 4 อย่างนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าใช้จริงๆก็ไม่ถึงกับต้อง 4 อย่างหรอกก็แค่มีแค่ตัวนี้ไอ Laser Emitter กับ Laser Power Converter เนี่ยสองอย่างเนี่ยก็ใช้ฟาร์มได้แล้ว นอกจากนั้นแล้วก็ให้ craft ไอ X-ray Tower นี้ด้วย ให้มายังบริเวณที่มีท่อเลเซอร์ทะลุออกมาแบบนี้ เนี่ย แล้วก็ทำการต่ออุปกรณ์ที่เป็นเลเซอร์ อันนี้คือที่ที่เราต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ X-ray Tower ก็ตั้งเอาไว้เลย ตรงนี้ อันนี้คือจุดที่เราได้ทำการต่อเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะดูนี้ก็ได้เนี่ย ดูที่เราต่ออย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าใครที่อยากจะแบบว่าต่อด้วยวิธีอื่น เช่น อาจจะชี้ไปทางโน้น ไม่ต้องแบบว่าชี้เลเซอร์แบบเราก็ได้นะ ชี้แบบว่าตามที่ตัวเองต้องการได้เลย เนี่ยนะ โดยปืน X-ray Tower นั้นจะเป็นตัวคอยยิงไอเลเซอร์ให้มัน drop ไอ้ก้อนดำออกมา ส่วนเลเซอร์นั้นก็มีหน้าที่ในการกำจัดไอตัว Reaper ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ที่โซน safe zone ของเราได้ เนี่ยก็ตั้งตรงนี้เลยแล้วก็ไอเลเซอร์เนี่ยที่ออกมาจากท่อนี้นะ ก็จะไม่มีวันดับ ซึ่งหมายความว่าก็สามารถมานั่งฟาร์มไอ้ก้อน Night Essence ที่นี่ได้เรื่อยๆ